เอายังไงครับทุกคน อ่า scatter มาสองตัวแล้วครับผม ตัวที่สามว่าไง อือหือ ขออีกเพื่อน เอาสวย วายอะไรมาสวย โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่อง พี เอส เค นะทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม คลีโอพัตรานะครับผมเจ้าแม่พีจีนั่นเอง วันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงทุกคน อ่ะ วันนี้จะมาซื้อ free spin ลองดูว่า จะแจกหรือเปล่านะทุกคน มาเดี๋ยวขอซื้อไปในราคา เป็นหนึ่งบาทก่อนแล้วกันในราคาเจ็ดร้อยเอ้ยเจ็ดสิบห้าบาทนะทุกคน มา โอ้โห ตกดำเรียบร้อยครับผมรอบแรกก็ซื้อฟรีๆไปนะครับผม มาร้อยห้าสิบ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับรอบนี้ โอเค เปิดมาสวย สวยเลยสวยเลยทุกคน โอเคสวยๆครับผม มาดิ ตันเรียบร้อยครับทุกคน ได้คูณสี่มานะครับเพิ่มทีละสี่นะทุกคนถ้าเราหมุนวงล้อ ตันนะทุกคน โอเคสวยคูณห้าไปดิ สิบสองบาทนะครับผมก็ถือว่าเปิดสวยอยู่นะ โอเคไหลอีกครับทุกคน ยังไง ยังไงเพื่อน หกคูณสิบเจ็ดไปครับ big win mega win ครับทุกคนมาดูว่าได้เท่าไหร่กันนะ หนึ่งร้อยสองบาทนะครับผม มา ได้มาร้อยสิบสี่บาทแล้ว scatter มาตัดนะทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า โอเคเรียบร้อย เหลืออีกหกหมุนนะทุกคนเรื่อยๆไปก่อนแล้วกัน เอายังไงครับทุกคน อ่า scatter มาสองตัวแล้วครับผม ตัวที่สามว่าไง อือหือ ขออีกเพื่อน เอาสวย วายอะไรมาสวย สวยครับผม โอเค วายมาโคตรเยอะเลยว่ะ คูณสี่สิบห้าไปดี mega win นะครับผม อ่ะร้อยกว่าบาทแล้ว ทุกคนว่าได้เท่าไหร่วะ สองร้อยสี่สิบสามนะครับผม โอเค super mega win นะ สวยๆเลย กำไรอยู่ที่ห้าสิบกว่าบาทแล้วตอนนี้ มาสวย ได้อยู่ทุกคน ตัวแพงนะ โอเค สวยๆ big win มา mega win นะครับผม เอารอบนี้ได้เท่าไหร่ทุกคนมาดูกัน เท่าไหร่กันนะครับผม โอเค ได้กำไรเรียบร้อย หนึ่งพันเจ็ดสิบหก บาทนะครับผม มาอีกสองหมุนนะครับผม ถ้า ฟรีเกมจบผมก็จะพอแค่นี้แล้วกัน คูณหกสิบเก้านะครับผม ลิ้นพันกันเลยทีเดียว โอเค คูณเจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับผม โอ้โห ได้กำไรทีเดียว กูลิ้นถึงกับพันกันเลยนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผม โอ้ย ขออภัยด้วยนะครับ ลิ้นมันพันกันจริงๆนะครับผม เอา big win มาอีกครับผม อ่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะลองเล่นนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม ก็จะปักหมุดทิ้งไว้ให้ละกัน สำหรับไอเว็บที่ผมเล่นนะครับ มีโปรโมชั่นให้เพื่อนด้วยนะครับ อ่ะ มีโปรโมชั่นยี่สิบเก้ารับร้อย ร้อยรับร้อยนะทุกคน ใครที่สนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลย โอ้โห บวกมีสามร้อยสองบาทครับทุกคน มา มาสุดท้ายแล้วครับผม วันนี้ก็พอใจนะ เอาทุนมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับผม อื้อหือ โคตรเฟี้ยวเลย โอเค ฟรีเกมก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อน สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไปแล้วครับ